รู้ทั้งรู้ว่ามันหนาว ออกไปทำไม มาเลย ออกไปทำไม งึดหลาย มาเงี้ยวเงี้ยวอะไรอ่ะ เข้าบ้าน เป็นอะไร ประท้วงอะไร ไปแล้ว <laughs> บอกให้มาทางนี้ <laughs> ไปทางไหน บรรยากาศวันที่มีแสงแดดออก อย่าว่าแต่คนเลย แม้แต่สัตว์เลี้ยงเขาก็ยังต้องการไออุ่น มาทางนี้ มานี่ ออสติน เข้าผิด มาทางลัดเลยมา มานี่ ขึ้นได้ไหม มานี่มา เร็ว รถมาแล้ว เร็วๆ เข้ามา เข้าได้ไหม เสื้อก็ไม่ใส่ รองเท้าก็ไม่ใส่ หนาวไหมล่ะน่ะ หนาวบ่ หนาวบ่คะ หนาวขาบ่ ออกไปทำไม แล้วมันอุ่นไหมแดดนั่น อุ่นไหม อุ่นไหมแดดน่ะ สกูตเตอร์เนี่ยเขาจะเหยียบคอเอานั่น ไปไหน มานี่ ออสติน เอา <laughs> ไปตรวจก่อนว่ามีตัวประหลาดมาไหม ไอ้ตรงข้างล่างเนาะ เราต้องแบบ จั่งใดล่ะ อย่าเอาหิมะไปโปะ เพราะว่าพวกแมวหรือพวกหยังเนี่ย เขาสามารถเข้าไปหลบ หรือว่าให้ความอบอุ่นได้นะ ใต้บ้าน อยู่ใต้บ้าน เขาจะเข้าไปข้างล่างอะ แบบทุกคนต้อง เขาเอิ้นหยังนะ เอากลิ่นไปฝากไว้ <laughs> ถิ่นใครให้รู้ซะมั่ง ประมาณนี้เนาะ ในวันที่มีแดดออกนี่แหละ ประมาณนี้เลย อย่างจ้าเลย อย่าว่าแต่คนเลย สัตว์เขายังรู้เลยว่าอันไหนมันอุ่นไม่อุ่น อันไหนมันหนาวไม่หนาว รู้ว่ามันหนาวแต่เขาก็ยังออกไปข้างนอก พอมีแดดออก หิมะก็เริ่มจะละลาย บนหลังคาเริ่มจะมีแสงแดดกระทบนิดๆหน่อยๆ เขาก็จะเริ่มละลาย ก็จะตกป้องเป้งป้องเป้งลงมาประมาณนี้เลย เอาวันที่มีแสงแดด บรรยากาศที่มีแสงแดดออกแบบ แสงแดดปะทะกับหิมะแบบระยิบระยับเป็นเกล็ดเพชร เกล็ดเพชรเกล็ดพลอยอะไรประมาณนี้นะ เจ้าบ้านหายไปแล้ว